When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second. I love this moment, yeah.
ครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆแอดมินทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีหลังปีใหม่อีกครั้งนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ครับจะเป็นชุด2ตัวบนนะครับ ร้านนะครับ ก็จะมานำเสนอให้ท่านนะครับ ได้รับชมนะครับ กันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ สวัสดีนะครับผม สำหรับช่องเลขแอดเท่งนะครับ พารวยหวยฟรีนะครับดูดีๆมีโชคสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆนะครับ แอดมินทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมทางช่องนะครับ เลข แอดเท่งพารวยหวยฟรีนะครับ ก็ ก่อนจะเข้าไปชมนะครับ คลิปก็นะครับก็อย่าลืมนะครับขอฝากคำเตือนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ คิดค้นขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในเชิง แนวทางนะครับให้ท่านรับชมนะครับ ได้นำไปใช้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับและนำไปใช้ทุกครั้งนะครับ คิดค้นขึ้นมานะครับเพื่อให้ท่านไปเรียกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก่อนจะนำไปใช้นะครับคิดควรไตร่ตรองให้ดีนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับคิดค้นขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ไม่มี นักคิดนักคำนวณท่านใดนะครับที่ว่า จะไม่มีเข้าไม่มีหลุดนะครับจะมีถูกเสมอตลอดไปนะครับไม่มีนะครับ สูตรนะครับที่ค้นตามเชิงคณิตศาสตร์นะครับก็ย่อมมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็จะไม่พร่ำเพรื่ออะไรมากมายนะครับก็ไปรับชมกันเลยนะครับชุด2ตัวนะครับ ก็เชิญนะครับผม ชุด2ตัวนะครับก็ตามที่นะครับ จะ ทำให้ท่านรับชมนะครับเลขวิ่งของเราก็ นะครับ จะเป็นวิ่ง 5นะครับ วิ่ง5นะครับ วิ่ง5กับ9นะครับก็ไปรับชมชุด2ตัวกันเลยนะครับ ก็จะเริ่มกันตั้งแต่ นะครับ1นะครับ 52นะครับ53นะครับ58นะครับ ก็จะเป็น72นะครับ78นะครับ แล้วก็79 5 57นะครับ แล้วก็59ก็จะมีนะครับ ชุด2ตัวบนนะครับ ชุด2ตัวบนนะครับประจำงวดวันที่17มกราคมนะครับ2500นะครับ65นะครับก็จะมีชุด2ตัวบนเงินล้านนะครับ จับชุดให้นะครับ51 52 53 58 5 58แล้วก็72 78 79 57 59นะครับ ก็จะมีนะครับในชุดนะครับ นี้นะครับในชุด9ชุดนะครับ9ชุดบนนะครับ ตรงๆนะครับ เน้นที่ตรงๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ติดล่างติดบนกลับตัวด้วยนะครับทุกครั้งนะครับ เพราะมันไม่มีอะไรแน่นอนเสมอไปนะครับสำหรับการซื้อเสี่ยงโชคนะครับ ก็จะมีเข้า บนเข้าล่างเราไม่อาจรู้ได้นะครับ ควรจะมีตัวซื้อตัวกันนะครับ ก็ สำหรับท่านใดที่นำไปใช้นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมนะครับก่อนที่จะนำไปใช้ทุกครั้งนะครับก็ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ก็ <coughs> สำหรับ ชุดวิ่งนะครับก็จะมีนะครับวิ่งนะครับวิ่ง5นะครับ 16 มกราคมนะครับ 16 มกราคมนะครับวิ่ง 5 ครับ ท่านใดที่ สนใจติดต่อสอบถามชุดน้อยตัวนะครับ ก็ทักแชทแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์นี้เลยนะครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line นะครับ ID Line ก็คือเบอร์นี้นะครับ 0991594816 นะครับ ทักแชทแอดไลน์เข้ามาได้นะครับผม สำหรับท่านใดที่ต้องการน้อยชุดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ทักเข้ามาได้นะครับ ก็จะไม่ให้ยาวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้นะครับ เผื่อท่านใดที่ยังไม่ได้แคปหน้าจอนะครับ ก็ ไปแคปหน้าจอได้เลยนะครับ สำหรับชุด2ตัวบนนะครับ เน้นๆให้นะครับ น้อยชุดนะครับ ก็ทักมานะครับที่เบอร์นี้นะครับ เบอร์ นะครับ ก็ สวัสดีสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับที่แอดเท่งพารวยหวยฟรีนะครับ ขอสวัสดีสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับผม